อ่าเดี๋ยวเราจะต่อจอย Play สี่นะครับกับโทรศัพท์มือถือก่อนนะครับ
มือแรกแรกมือถือเปิดบลูทูธนะครับ
อ่าเปิดบลูทูธนะครับ
กดหน้าบลูทูธเข้าไป
อ่า
อ่า ต่อด้วยการกดปุ่มแชร์กับปุ่มตัวเพย์นะครับ
อ่าครับผม
ค้างไว้ให้ไฟกระพริบ กระพริบแล้ว
อ่ะพอมันนี่ปุ๊บมันขึ้น
ทีนี้มันจะขึ้น
ใช่อ่ะเรากดเชื่อม
รอสักแค่นึง
นี่ไงมาแล้วตีอ่า
เนี่ย
อ่าอ่ะจับคู่ทีนี้
อ่าได้แล้ว
ลูกค้า ที่มีปัญหาคือเอากลับไปต่อกับ Play สี่ไม่ได้นะครับ
อ่า
อ่าวิธีนะครับก็
วิธีนะครับ
เราก็ปิดบลูทูธก่อน
ปิดบลูทูธก่อนอย่างแรก
อ่ะมันจะดับไปจากนั้นให้ใช้สายแท้นะครับ
จอจะดับ
ต่อกับเครื่อง
ต่อเครื่องนะครับ
นะครับแล้วก็มาที่จอย
เสียบ ปึ๊บ
อ่าแล้วก็กด
มันจะเป็นสีเหลืองนะครับตรงนี้
เป็นสีเหลืองใช่
กดปุ่มโฮมหนึ่งที
กดปุ่มตรงกลางแล้วมันก็จะขึ้นมาแล้วก็ขยับได้แล้ว
ได้แล้ว หลังจากนี้ก็ถอดได้เลย
ถอดได้เลย
เล่นได้แล้วถอดใส่จอ
เล่นได้แล้วครับโอเค
อ่า ได้แล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ